เออเออ เดี๋ยวพี่ฟิล์มก่อน เดี๋ยวพี่ฟิล์มก่อนพี่ฟิล์มอยู่ไหน เดี๋ยวพี่ฟิล์มก่อน เดี๋ยวพี่ฟิล์มเดี๋ยวพี่ฟิล์ม เดี๋ยวพี่ฟิล์มก่อน เดี๋ยวพี่ฟิล์มเดี๋ยวพี่ฟิล์ม อะไรเหรอ อะไรเนี่ยนะ อะไรเนี่ย เอา
ค่ะ สวัสดีค่ะอยู่กับเรานะคะ
คนจะเอาพี่ฟิล์มน่ะ
ในช่อง FAMILY SRITHAPTHAI ค่ะ
เดี๋ยวพี่ฟิล์มก่อนเดี๋ยวพี่ฟิล์มก่อน
หนูสานะคะห่วงพี่ฟิล์มนะคะ
เดี๋ยวพี่ฟิล์มก่อนฟิล์มเดี๋ยวพี่ฟิล์มก่อน เดี๋ยวพี่ฟิล์มก่อนอะไรเหรอ เดี๋ยวพี่ฟิล์มเดี๋ยวพี่ฟิล์ม เดี๋ยวพี่ฟิล์ม
ใกล้หรอ นะเกิน
อะไรนึกเป็นอะไร เดี๋ยวพี่ฟิล์มเดี๋ยวพี่ฟิล์มฟิล์ม
ไม่ให้เอาค่ะ ไม่ให้เอา ไม่ให้เอา
เดี๋ยวพี่ฟิล์มก่อนเด้อเดี๋ยวก่อนเด้อ
นี่
ฟิล์ม
นี่เรา
ฟิล์มจ๋า เออไปพี่ฟิล์มก่อนเด้อเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพี่ฟิล์มก่อน เดี๋ยวพี่ฟิล์ม
<laughs>
หวงหวง
ห่วงหน้าดูเลยนะคะ
สวัสดีครับอยู่กับเราในช่อง FAMILY SRITHAPTHAI ครับ แกล้งสุพรรษานะครับว่า จะไปเอาพี่ฟิล์มถึงกับกอดไว้เลยครับผม เอาพี่ฟิล์มไปบ้านก่อนเอาพี่ฟิล์มไปบ้านก่อนเด้อ เอาพี่ฟิล์มไปบ้านก่อนเด้อ อะไรเยอะ อะไร
โอ้
อะไรเยอะเนี่ย
โอ้ยกขาสูงเลยจะทำอะไรนั่นน่ะ
โอ้
ฮะ
ไม่กวาดไม่คือไหม
ไม่ให้เหรอ
ไม่ว่าสอง
เอาพี่ฟิล์มไปเรียนก่อนนะเอาพี่ฟิล์มไปเรียนก่อนเอาไปเรียนก่อน
นี่เราชอบนี่เลย
เดี๋ยวเอาพี่ฟิล์มมาก่อน นี่เอาพี่ฟิล์มแล้ว เอาพี่ฟิล์ม
สุพรรษาทักทายนะคะ ยามเย็นๆนะคะ
เอาพี่ฟิล์มก่อนนะ เอาพี่ฟิล์มมาแล้วนี่ เอาพี่ฟิล์มมาแล้ว
สองพ่อลูกจะทำอะไรกันนะคะ
เอาพี่ฟิล์มมาแล้ว แกล้งหน่อยไหม ก่อนจะไปโรงเรียนแกล้งหน่อยเนาะ อ่ะจิจับแขนพี่ คนจับขา จับขึ้นมันคนจับอย่างนี้นะ ไม่ใช่อย่างนั้นจับ
อยู่นะ
หิ้วหัว จับแขนหน่อย
แขนหักได้
จับไป
จับเท้าอ่ะ
โอ้ ไปไป
สุพรรษานะคะ
โอ้ไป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 
ต้องให้นอนลง
ไปเอาไปเลย เอาไป
นอนด้วยกันเลยวันนี้นะก่อนกลับบ้าน
ไปเลย
หวงกันใหญ่เลย
แล้ววันจันทร์
คุณยาย
ขี่แล้วเอาพี่ฟิล์มก่อนปะ
พ่อน่ารักสิมันจะกระโปง
เองเอาปากรับเลยกัน
โอ้ขาขยะหรือเปล่า โอ้ไฟสูงแล้ว
เอาพี่ฟิล์มก่อน ฮะ เอาออนหรือยัง
อ่ะจะช่วยใครจะช่วยใคร
เออ เออ
เอ๊ะ มาต่อตาเลยนะเนี่ย
เออ ออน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 แล้วลง
<laughs> เอาแย่งกันแล้วแย่งกันแล้วเอาแย่งกันแล้วแย่งกันแล้ว <laughs>
ทำไมคลิปนี้จังฮะ แย่งมาชนะสุพรรษาครับเอ้ยออนอีกแล้วเออเออ เออ ออนอีกแล้วออนอีกแล้ว ออนอีกแล้วสุพรรษาออนอีกแล้ว
อยากเที่ยวแล้วอยากเที่ยวแล้ว
จานนี้เอง
ดูห่วงนะคะห่วงพี่ฟิล์มไว้นะคะไม่ให้มาหาคุณพ่อนะคะ
พี่ฟิล์มไม่ต้องไปหาคุณพ่อนะคุณพ่อชอบแกล้ง
ดูห่วงพี่ฟิล์มไว้นะคะ ห่วงพี่ฟิล์มไว้นะคะไม่ให้มาหาคุณพ่อนะคะ
พี่ฟิล์มไม่ต้องไปหาคุณพ่อเลยคุณพ่อชอบแกล้งอ่ะพี่ฟิล์ม อะไรเนี่ย อะไรอย่างงี้นี่
บอกพี่สาวแล้วนะคะ
โอ้
อย่าไปนะอย่าไปนะ ไปทางเขาแล้วนะคะไปทางเขาแล้ว
ทีนี้มันเป็นอะไรทีนี้ แกล้งบ้าครับแกล้งบ้าแล้วสุพรรษาหวงมากเลย สุพรรษาหวงคนบ้าเลยมาสุพรรษา
คุณพ่อถ้าจะอาการหนักแล้วนะคะ
โอ้หวงดังหวงดัง หวงดัง ไม่เอาหรอก คนบ้าใช่จะไปเอาคนได้
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วช้ำหมดแล้วพี่ฟิล์มอ่ะ เขาไม่เอาหรอกเขาทำเล่นเฉยๆเขาหยอกเฉยๆเขาจะเอาไปทำไมพี่ฟิล์ม
อ่อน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  อ่อน
งาดูพ่อ สาฝึกเต้นอย่างคุณพ่อสาอย่าลดความอ้วนลูก เออช้างของคนเนอะ ช้างของคน ช้างของคน ใครๆก็ชอบหยอกสุพรรษาครับเพราะว่าของพี่ฟิล์มนะครับ เอาเชือกมัดพี่ฟิล์มหมดสิ
โอ้ยใส่ใจบัตรนี้ก็จะหกมาเนาะ
เดี๋ยวเอาเชือกมามัดพี่ฟิล์มเจ๊
ไม่น่าขับผม
เจ๊ เอาเชือกมามัดพี่ฟิล์มเร็ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวมาดูปฏิกิริยาการสื่อสารครับจะรู้เรื่องไหมครับ เวลาพูดนะครับ เอาเชือกมามัดพี่ฟิล์มก่อนเร็วจะมัดพี่ฟิล์มไว้ ดูความกระวนกระวายครับผม <laughs> มาเอาเชือกมัดพี่ฟิล์มมาให้ไป มัดไปเลย เอาเชือกมามัดพี่ฟิล์มเร็ว มัดไปก่อน
เชื่ออะไรอย่างงี้วะ
เชือกอะไรก็ได้มามัดไว้เร็ว มัดพี่ฟิล์ม
เชื่อว่าไง
เออมามัดแขนมัดขามัด
มาใส่กรงเลยนะ
เออมัดใส่กรงเอาไป กรงเร็ว มา เชือกมัดพี่ฟิล์มก่อนไหมอยู่ไหน เชือกมัดพี่ฟิล์มเร็ว มัดพี่ฟิล์มก่อน งูเขาเตะออก อะไรอย่างงี้นี่ อะไร
ดูนะคะ ดูสีหน้าเขานะคะ
โอ้ไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้วเดี๋ยว FC จะ
เขาห่วงกันมากเลยนะคะ
ไอ้ว่าคุณพ่อแกล้ง โอ้อะไรสนุกสนานกันไปนะครับโอ้ความน่ารักครับผม FC เขาไม่ว่าหรอกคุณพ่อแกล้งอะไรคุณพ่อรัก เขาเอาตัวมาเตะคุณพ่อนะครับเอาเชือกมัดพี่ฟิล์มก่อนดิ มัดตรงไหนดิ ฮะมัดเชือกก่อน ไหนมัดตรงไหนดิ มัดก่อนดิ มา มัดก่อน ผูกเลย ผูก ดันออก มัดก่อน ไม่มัดหรอก เอาแล้วฟิล์มมา ฟิล์ม
ขับรถมา
จะไปโรงเรียนแล้วมานี่น้องฟิล์มมา
พรุ่งนี้น้องฟิล์มจะไปโรงเรียนนะคะ เป็นวันแรกนะคะ หลังจากที่หยุดยาวเลยนะคะ
เอา ท่านผู้ชมก่อน
ไปคนมาพ่อ ไม่ใช่คนอย่างนี้เป็น
เอาน้องฟิล์มปิดไลฟ์ปิดคลิปเลยครับ
พ่อทำให้ใหม่
ค่ะ ก็พรุ่งนี้จะไปเรียนแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่อง FAMILY SRITHAPTHAI ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ
Please subscribe,
สวัสดีค่ะ
like and share Family SRITHAPTHAI Channel. Thank you. Good luck. สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ใจน้อยมันลาวเกินว่ะ